สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้มอบของขวัญปันสุขค่ะ ในโครงการศคสศึกษาธิการ ส่งความสุขปีสอง ให้กับน้องๆที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งอำเภอเบตงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอำเภอใต้สุดของประเทศค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าได้ลงมาพื้นที่ภาคใต้ในครั้งนี้เพื่อมาตรวจเยี่ยมสถานศึกษาและติดตามนโยบายของหน่วยงานในกำกับทั้งกศน.และสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนนอกจากนี้ยังได้ตั้งใจจะมามอบของขวัญปีใหม่ในโครงการศคสศึกษาธิการส่งความสุขปีสองโดยในปีแรกชาวกศน.ร่วมส่งความสุขไปยังพื้นที่ห่างไกลชายขอบทางภาคเหนือโดยได้รับน้ำใจจากผู้มีจิตศรัทธาอาทิชาวกศน.และภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนไปจนถึงภาคประชาชนได้ช่วยกันมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬามอบเป็นของขวัญให้กับน้องๆในช่วงของเทศกาลปีใหม่และวันเด็กที่จะมาถึงนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ หลังจากการมอบของส่งความสุขนะคะ ให้กับบรรดาน้องๆ
ค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้รับของขวัญต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ ศคส ศึกษาธิการส่งความสุขค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณลุงตู่ที่ให้ความสำคัญการศึกษา แล้วก็ให้โอกาสในการเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณครูโอ๊ะค่ะ ที่ให้โอกาสได้เรียนเกี่ยวกับศึกษาเกี่ยวกับมัคคุเทศก์ค่ะ ขอบคุณค่ะ